Unbox Lenovo ThinkPad E16 Gen 3 ดีไซน์สีดำสุดคลาสสิกของ ThinkPad แต่ประสิทธิภาพสูง หัวใจของเครื่องนี้คือชิป Intel Core Ultra 7 255H มาพร้อมกับ NPU ในตัว ทำให้งานที่ต้องพึ่งพา AI อย่างการตัดต่อวิดีโอ การปรับปรุงภาพในการประชุม หรือฟังก์ชันใหม่ๆของ Windows 11 ก็ทำงานได้เร็วขึ้นและประหยัดพลังงาน ทำงานหนักขนาดไหนก็ไม่หวั่น ด้วย RAM 16 GB DDR5 ความเร็วสูง และ SSD PCIe 4.0 ความจุ 512 GB พื้นที่การทำงานที่กว้างขวางบนหน้าจอขนาด 16 นิ้ว อัตราส่วน 16:10 ความละเอียดสูง ภาพคมชัด และเคลือบสาร anti-glare ให้คุณทำงานสบายตาได้ทุกที่โดยไม่ต้องกลัวแสงสะท้อน ยกระดับการประชุมออนไลน์ด้วยกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ให้ภาพคมชัดระดับมืออาชีพ พร้อม Privacy Shutter ปิดกล้องเมื่อไม่ใช้งาน และคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมจากลำโพง Dolby Atmos ครบทุกการเชื่อมต่อที่สำคัญด้วยพอร์ต RJ45 ที่ช่วยเพิ่มความเสถียรของเครือข่าย พอร์ต USB 3.2 Gen 1 USB Type-C Thunderbolt ที่รองรับทั้งการชาร์จไฟและต่อจอถึง 2 พอร์ต USB 3.2 Gen 2 HDMI 2.1 และ Combo Audio Jack พร้อมใช้งานด้วย Windows 11 Pro ในตัว และเพื่อความอุ่นใจสูงสุดด้วยการรับประกัน 3 ปี Premier Support บริการดูแลระดับพรีเมียมที่รวดเร็วและครบวงจรจาก Lenovo สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ Line @2beshop หรือเบอร์โทร 02-118-6767 หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BeShop สามารถรับโปรโมชั่นข่าวสารราคาพิเศษได้ที่ www.2beshop.com หรือเพจ Facebook 2beshop.com